ทุกคนสวัสดีครับนี่คือตรงนี้ถนนพหลโยธินใช่ไหมลูก ถนนพหลโยธินว้ายจักรยานล้อใหญ่มากเลยถนนพหลโยธินตรงนี้ทุกคนจำง่ายๆว่าวัดหนองบัวขาววัดพระบาทน้ำพุเนี่ยฮะขับรถมาเรื่อยๆจากวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์ใช่ไหม มาเรื่อยๆแล้วก็ทางเข้าของรีสอร์ทบ้านรวยสุขจะอยู่ตรงนั้นนะเขาเรียกว่าหมู่บ้านตำหนักเย็น9อะไรประมาณนี้ทุกคนไม่ยากเลยมาหน่อยหนึ่งก็จะเจอ ปังนะฮะปังพารวยทุกคนจ๋านี่ราคาไม่ได้แพงเลยราคาแบบมิตรภาพอยู่แล้วมาอุดหนุนน้องเขาจะมีปังเย็นแบบนี้ด้วยค่ะ นี่ขนมปังเย็นสารพัดเลยปังเย็นชาเขียวปังเย็นนมชมพูโอวัลตินโอริโอมีหมดเลยเริ่มต้น35 บาทเองทุกคนจ๋าถูกมากแล้วก็มีท็อปปิ้งหลากหลายมีทั้งท็อปปิ้งแบบโอริโอไข่มุกโกโก้ครันช์กาแฟสดก็มีนะฮะกับ coffee เป็นแบบคอนเฟลกฮะนี่ฮะเยลลี่ไข่ปลานะฮะก็จะเป็นแบบ top ใส่ไปเลยนอกเหนือจากเป็นไข่มุกแล้วทุกคนน่าทานมากนี่ฮะ หน้าตาดูสินะฮะเพิ่มไข่มุกฟรีค่ะที่นี่นะฮะ นี่คือปังพารวยใช่ไหมลูกมีกี่สาขาแล้วตอนนี้สาขาที่สาขาแรกสาขาเดียวใช่ไหมโอเคไว้ค่อยขยับขยายไปค่ะตรงนี้ทุกคนมีหนึ่งเดียวในโลกของที่นี่เลยต้องพูดอย่างนี้เพราะไม่มีการเปิดสาขาจะได้ดูแลลูกค้าทั่วถึงนี่ค่ะปังปิ้งนมเนยสดนะฮะมีหมดเลย รสน่ารักมากนะฮะ จังหวัดลพบุรีทุกคน ตรงนี้เรียกว่าทะเลสาบชุบศรค่ะนะฮะเรียกสั้นๆทะเลสาบชุบศรหรือทะเลชุบศรนั่นเองซึ่งเป็นที่ที่ผลิตดินสอพองเยอะที่สุดไลน์แมนเข้าตลอดนะฮะไรเดอร์เข้าตลอดทุกคนเนี่ยไปโคกสำโรงไปไหนตอนไหนนะฮะ ที่ตรงนี้จะเป็นบขส.ที่ทำการบขส.ลพบุรีอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ร้านข้าวแกงใต้ก็อยู่ตรงนี้ด้วยฮะ เนี่ยน่ารักมากเลยกันเองมากทุกคนเราควรสนับสนุนร้านแบบนี้ฮะน้องจ๋าถ้าเกิดตรงไปตรงนี้ไปโคกสำโรงแล้วไปไหนได้อีกอ่ะ
ไปโคกสำโรงค่ะแล้วก็นครสวรรค์น่าจะไปได้นะ
นครสวรรค์ได้อยู่ใช่ไหมทะลุกันไป ทุกคนนะฮะใครมีรถส่วนตัวยิ่งสะดวกตรงข้ามกับวัดหนองบัวขาวทางเข้านะฮะแล้วก็วัดพระพุทธบาทมีโลตัสโกเฟรชตรงนี้ด้วยจำง่ายๆเอ๊ะพี่เห็นโรงเรียนตรงนี้มันโรงเรียนอะไรอ่ะลูกที่เขาบอกมีปวสอะไรตรงเนี้ยสะพานลอยอ่ะ
ละโวลพบุรี
อ๋อละโวลพบุรีเหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่อโรงเรียนเทคนิคละโวลพบุรีหรือว่าอะไร
ใช่ค่ะใช่
โอเคใช่เลยทุกคนเพราะเวลาถามตรงนี้เขาจะมักจะบอกว่าตรงนี้เป็นละโวฮะละโวก็คือที่นี่ทะเลสาบชุบศรตรงนี้เลยถนนพหลโยธินเนี่ยฮะละแวกทางเข้าวัดถนนแคทางเข้าวัดบาพระพุทธบาทพระบาทน้ำพุแล้วก็วัดหนองบัวขาวทุกคน รสมากป่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันทุกคนจ๋านี่ฮะ นะฮะมีทั้งชาผงชาเผือกน่าทานละซีชานมชาเขียวทุกคนดูสิ รสมาก นะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราเดินไปนะฮะทุกคนชมเมืองไปนะฮะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศนะฮะ สบายสบายฮะยามเย็นฮะทุกคนจ้ะ นี่ฮะทุกคนมาพักที่นี่นะฮะหาของกินง่ายสนับสนุนนะฮะสินค้าร้านอาหารไทยริมถนนนะฮะไม่ต้องมีชื่อไม่ต้องดังล้นฟ้าเราก็อุดหนุนเขาได้ถูกไหมฮะเพราะว่าเขาหากินโดยสุจริตเขาก็อยากได้เงินไงฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปแพงไม่ต้องไปนั่งขนาดแบบต้องดังมีชื่อเสียงอะไร ถูกไหมฮะทุกคนเพราะบางร้านเนี่ยเขาดังแค่ไหนเนี่ยลองถ้าเกิดว่าเราไม่ไปเข้าร้านเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เฉยๆกับเราแต่เราเข้าไปเขาก็ยินดีอยู่แล้วเพราะว่าเราไปสร้างเงินให้เขาถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเราสนับสนุนร้านเล็กๆก็ได้ร้านโชห่วยก็ดีอะไรประมาณเนี้ยเราเข้าที่นั่งพระที่นั่งเย็นตรงนี้ทุกคน เพื่อจะเดินทางกลับนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช็คเอาท์แต่เช้าครับทุกคน บรรยากาศดีมากตอนเย็นๆทุกคนอร่อยมากทุกคน ร้านปังพารวยน้ำเขาเมื่อกี้สูตรนี่ฮะ ม่วงๆกำลังดื่มชาม่วงนะฮะชาม่วงก็คือชาเผือกอร่อยมาก เข้มข้นมาก เนี่ยเราเดินมาหาตอนวันที่มาจำได้ไหมหลงทาง รถสองแถวก็จะให้ลงตรงนู้นนะเพื่อจะให้ต่อมอเตอร์ไซค์มาเพราะว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็จะสะดวกนะฮะมอเตอร์ไซค์จะแบบลัดเลาะแต่พอมารถสองแถวเนี่ยจะเข้าตรงไหนยังไม่รู้ชะตากรรมถูกไหมก็นั่งปัก location มาเรื่อยจนลดระยะทางจาก4กิโล3กิโลจนเหลือ1กิโลเหลือ800เมตรก็เดินเข้าซอยก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อมันไม่ได้ยุ่งยาก มันไม่ได้ยุ่งยากเลยนั่งสองแถวมาถูกไหมฮะจากในตัวเมืองเลยทุกคนสีขาวอะฮะ นะฮะนั่งสีขาวเส้นรถโคกสำโรงอะจำง่ายๆแล้วก็มาลง นะฮะตรงหน้าปังพารวยก็ได้ เห็นไหมฮะข้อดีของการไม่ต้องขับรถนะฮะไม่ต้องเปลืองน้ำมันไม่ต้องหาที่จอดรถ ไม่ต้องมาลุ้นรถเสียกลางทางนะเดินทางโดยรถสาธารณะก็เลิศนี่ฮะถ้าเกิดเราเลี้ยวตรงไปเรื่อยๆนะฮะก็จะไปพระตำหนักเย็นซึ่งเป็นที่ประทับอิริยาบถของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสมัยก่อนและตรงนั้นก็ โอ้โหร่มรื่นมากทุกคนสวยมาก แต่ถ้าเกิดเราไปทางบ้านรวยสุขรีสอร์ทเนี่ยออกไปทางข้างๆอ่ะนะฮะก็จะชมวิวไปก็จะไปเป็นหมู่บ้านที่ผลิตดินสอพองที่ใหญ่ที่สุดทุกคน เมื่อเช้าที่พาไปใน EP ที่แล้วทุกคนอย่าประทับใจมากแต่อย่างที่บอกแหละพอเราเข้าไปแล้วพออยู่ยิ่งอยู่นาน ก็จะเกิดปฏิกิริยาของคนที่ทำงานไม่พอใจก็มีนะเพราะเขามองว่ามาถ่ายอะไรประมาณอย่างนี้ฮะ มันต้องรีบถ่ายรีบออกเหมือนกันนะบางทีเพราะคนสมัยนี้เนี่ยอย่างบางคนเวลาเขาเป็นกรรมกร ในที่ทำงานต่างๆเขามีความกดดันไงฮะ ก็อาจจะมองเราแปลกๆแล้วก็จะแบบ ไม่ได้น่ารักทุกคนถูกไหมฮะอันนั้นเราก็ต้องระวังตัวบางทีเนี่ยตรงนี้เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆๆๆอันนี้เสนาเซ็นเตอร์เหรอ ใครจะเช่าสถานที่ขายของนะฮะนี่ฮะ ที่นี่ได้เลยฮะลพบุรี ทะเลชุบศรทุกคน เราชอบมุมนี้ที่สุดเลยสวย ชอบหญ้า <coughs> มะขามนะฮะทุกคนนี่มะขามกับมะขามป้อมมะขามธรรมดาแล้วก็ ละมุด ซ้ายมือ ละมุดยางโคตรเยอะเลยทุกคน นะฮะ อ๋อบ้านนี้สวยจังเลยทุกคน สวยมาก น่าอยู่มาก นี่ครับบรรยากาศนี่มียูคาลิปตัสเราชอบถ่ายมุมนี้ ยูคาลิปตัสจะสวยมากคน ก็จะเดินนะฮะอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับ บ้านรวยสุขรีสอร์ททุกคน อยากให้ทุกคนมาเที่ยวพอมาลพบุรีทุกคนจะต้องแบบหาที่พักใช่ไหม จะพักที่ไหนเนาะที่ไหนดีบางคนชอบพักในเมืองนะจะได้เดินแบบถ่ายรูปลิงบางคนก็ชอบไง ชอบลิงถ่ายกินแถวนั้นแล้วก็ออกนอกเมืองมาที่นี่หรือจริงๆจะใช้คำว่านอกเมืองก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ มาจากวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์ตรงนี้ก็ ไม่กี่กิโลมีรถยิ่งสะดวก นะฮะมารถสองแถวก็เดินเข้ามานิดเดียวมาพักผ่อน นี่ฮะใช้ชีวิต สัมผัสธรรมชาติแบบนี้สวยนะครับ นี่พระอาทิตย์กำลังตกดิน ส่วนใครจะไป เที่ยวที่ป่าสักชลสิทธิ์น้ำตกวังก้านเหลืองจะไป เขาวงพระจันทร์ก็ สะดวกไม่ได้ไกลเลยนะครับยิ่งมีรถ นะครับ วางแผนนั่นแหละฮะเห็นป้ายหลักกิโลไหมแต่ถ้าเกิดเราเดินไปเรื่อยๆก็จะออกทะลุไปเป็นตรงนั้นจะเป็นวัดซากซึ่งเป็นที่ประหารชีวิตของเจ้าพระยาวิชาเยนสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับทุกคน ตามเรื่องของบุพเพสันนิวาส ชอบโค้งตรงนี้ฮะเดี๋ยวก็ถึงละ ถึงแล้วทางเข้านะครับซอยคุณตรุณนะฮะ เมื่อกี้มันตัดไปนะครับอีกช่องหนึ่งความจำเต็ม ฉะนั้นเนี่ยอย่าตกใจนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคลิปสั้นแล้วมันตัดไปโดยที่แบบยัง อาจจะไม่ได้ยาว นี่ฮะ เลี้ยวไปก็ถึงแล้วฮะบ้านรวยสุขรีสอร์ทแต่ถ้าเกิดเราตรงไปอย่างที่บอกก็จะเป็นวัดซาก เป็นวัดเก่านะครับแล้วก็ออกไปก็จะเป็นหมู่บ้านทำดินสอพองใหญ่โตมากจะเห็นดินเนี่ยเป็นดินสอพอง 100% เลยนะทุกคน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราโพสต์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ